มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะสีอะไรนำอยู่ตอนนี้เอากองเชียร์เชียร์หน่อยค่ะ
สีเหลืองนะครับตามด้วยสีเขียว สีแดงและก็สีน้ำเงินสีน้ำเงินกำลังจะแซงสีแดงครับ
มา
แซงได้ไม่ได้แซงได้ไม่ได้โอ้โหล้มก่อน
โอ้ล้มก่อน
ครับสีน้ำเงินล้มไปแล้วนะครับเมื่อกี้ ไปแล้วครับสีแดงนะครับสีแดงโอ้โห สีแดงสีแดงเข้าเส้นชัยแล้วสีแดงสีเขียวสีเขียวสีเหลืองโอ้โห สี
ที่สองสีอะไรคะ
เหลืองกับเขียวมันใจ
ที่สองสีเขียวที่สาม
ป.5 ป.5 ป.6 ชายชายไปแล้วนะคะเนาะไปยังเอาชายยัง ต่อไปเป็นชาย
สามขาเสร็จปุ๊บจะเป็นการแข่งขันวิ่งมอเตอร์ไซค์
วิ่งมอเตอร์ไซค์
ค่ะวิ่งมอเตอร์ไซค์ค่ะ
วิ่งมอเตอร์ไซค์ต้องนุ่งสั้นด้วยไหม
นุ่งสั้น
จะได้ใส่เปลี่ยนขาสั้นมาไม่ใช่อะไรหรอกถ้าถามมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้นจะได้เปลี่ยนกางเกงจากขายาวเป็นขาสั้น
เด็กแว้นสกอย
ออกแล้ว
โอ้ต้องขยับระยะทาง
อ๋อระยะทางไกลอีกนิดนึงโตขึ้นมาหน่อยนึง โตขึ้นมาขยับอีกนิดนึง
รวมเป็นหนึ่งเดียว
ได้ค่ะเรา replay ได้ค่ะคุณโมมาแล้วค่ะปล่อยตัวมาแล้วนักกีฬา
สีน้ำเงินนำโด่งเลยครับ
สู้ลุกขึ้นนะคะ
สีเหลืองสีแดง
ลุกขึ้นสู้ต่อสีเขียวเอ้า ตามด้วยสีแดง ตามด้วยสีเขียว สีเหลือง
เก่งมากเก่งมาก รถก็วิ่งรถ รู้ตัวไหมเนี่ยฮะ
นับจากรอยตีนกาบนหน้าค่ะ
อย่ามัวเผลอหนุ่มนะแก่แล้ว
ครับย่าจะตายมัน วิ่งที่หนึ่งสีแดง ยกมือ ช่องวิ่งที่สองสีเขียวพร้อมแล้วยกมือ ช่องวิ่งที่สามสีเหลืองยกมือ ช่องวิ่งที่สี่สีน้ำเงินยกมือ
สีน้ำเงินก็เข้มแข็งทำเสียงอย่างนั้นได้ไง
พร้อมนะครับ สีแดงสีแดงเกือบแซงไปแล้วเอาสูสีมาก รู้ว่าเหลืองกับแดง อ้าว สามเป็นสีครับรอขาเทียมอยู่ครับ
ขาเทียมรีบเลย
ขาเทียมมาส่งเลยครับขาเทียม
สงสัยปีนี้งบ
แข่งเสร็จแล้วต้องเรียนเอาขาไปคืนคุณมงคลที่คุณมงคลไม่มีขานะลูก
ขาเทียมครับ
ซื้อขาเทียมงบประมา
ขาเทียม ขาโอเค
ณขาเทียม
กอดคอกันให้แน่นลูกกอดแน่นๆ ไปด้วยกันเอามาด้วยกันเรามีสามขา
มันเป็น
ไปพร้อมๆกัน
วัสดุเนาะ
สีน้ำเงินวิ่งที่สองสีแดงช่องวิ่งที่สามสีเหลืองและช่องวิ่งที่สี่สีเขียวนักกีฬาออกตัวไปแล้ว
แดงนำมาแล้ว
ว่าแล้วเชียวครับสีแดงโอ้โหแต่แยกกันครับเมื่อกี้ เลยไปคนละทาง
มัดที่หนึ่งแล้วอ่ะ
บอกแล้วต้องมีความสามัคคี เราวิ่งวิ่งไปด้วยกัน
ต่อไปเป็นมัธยมหญิงระวังนะลูกระวังหกล้มฟันเฉาะฟันหักนะ
ถ้าแยกกันล้ม
ฟันหักก็เสียเลยนะลูกทำดีๆลูกกอดคอกันให้แน่นๆนะคะนะคุณครูเป็นห่วงแข้งขาอย่าให้เป็นแผลเป็นนะลูกประกวดนางงาม
ลองดูลูกลองดู
หลังจากการแข่งขัน วิ่งสามขาแล้วนะคะจะเป็นการวิ่งมอเตอร์ไซค์
เดี๋ยวขอจับนักกีฬา เอามานี่อันนี้สีอะไร
เลยนะคะสักครู่
วิ่งที่หนึ่งพร้อมนะครับช่องวิ่งที่หนึ่งสีเขียวช่องวิ่งที่สองสีแดงช่องที่สามสีน้ำเงินและช่องวิ่งที่สี่สีเหลืองนักกีฬาพร้อมครับ
เดี๋ยว วังสมสิริจะโชว์ให้ฟัง สู้มาแล้ว น้ำเงินสุดยอด ตามด้วยเขียวและแดงใช่ไหมคะม.1 2 3อย่างละหนึ่งคนนะลูกนะ แยกละ ครูขวัญชัยบอกว่าป.3 1คนป.4 1คนแยกชายแยกหญิงด้วยลูกป.5 1คนป.6 1คนมัธยม1มือเนอร์นะ เด็กก็ไม่มี
โลเหรอเด็กๆสีเหลืองคะใครยังไม่ได้กินขนมคะมาเอาขนมปังค่ะลูก
มีไหมคะ
เด็กๆสีเหลืองที่ยังไม่ได้กินขนมปังมาเอาขนมปังค่ะ
เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆจะมีประเภทแข่งชักบอลอีกแล้ว พี่ต้น เออ
ระดับป .3 นะครับอาจารย์ไม่ทางเลยครับ สีละ1คนเท่านั้นนะครับชาย1คนหญิง1คนนะครับระดับป .3 นะครับส่งนักกีฬามาเลยนะครับมารอ
ขอเสียงเพลงบรรเลงค่ะ
แล้วก็ป .2 นะครับต่อจากป .3 นะครับ นะสีละ1คนนะครับชาย1หญิง1นะครับ
ป.3
เดี๋ยวฟังกติกาก่อนนะ
ไปนะ
ระวังชนระวังชนนะครับระวังชนนะครับจะไปแซงแล้วกองเชียร์กองเชียร์เชียร์ได้เต็มที่ ไปแล้วสีเหลืองนำโด่งแล้วครับตอนนี้ที่กันสามสีครับเขียว สีเขียว สีแดงนะครับ
ไป
สีเหลืองสีเขียว สีน้ำเงินสีน้ำเงิน อย่าบังกล้องวงจรปิดนั่งด่าผู้จิโกะมองไม่เห็น
กองเชียร์ต้อง
ขยับไปครับขยับไป
กองเชียร์ขยับหน่อยลูก
ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้หลบไปลูก
กล้องวงจรปิดนู่น
ฟูจิโกะมองไม่เห็น
เดี๋ยว
อยู่บ
บังกล้อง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 
นต้น
ไม่ทัน
ไปอย่าเปลี่ยนชุดนะครับ
เร็วๆเลยนะ กลับเข้าเต็นท์ตัวเองเลยถ้าไม่กลับนะคุณจะยิงผู้เอ๋ไว้ตรงนี้
เอาป .4 มาครับป .4 ป .4 ผู้หญิงครับ
สนามกีฬาน่าจะมีแต่นักกีฬาให้ยืดเป็นนักกีฬา
ขอโทษครับ คุณจะไปประกวด ออกตัวแล้วครับออกตัวแล้วสีเขียวเบียดกับสี
โล่ได้เลยใครน
เอาสีเขียวเร็วๆสีเขียวสีเขียวจะแซงแล้วสีเขียว สีเขียวบิดเข้ามา สีเขียวบิดเข้ามาสีเขียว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  สองครับป.2อยู่เปล่าป.2ใครรู้ตัวว่าอยู่ป.2/1และ2/2ครับ รีบออกมาครับทั้งชายและหญิง
ส่งมาเลยนะตัดสินใจเองเลยวิ่งออกมาใครกล้าแล้ว
นับ ออกมาเลยมาเลยป.2ครับ รอป.2ไม่มาจะข้ามไปป.5 แดงไปไหนสีแดงสีแดงป.2 มาไหม
ห้องประชุมร่มโพนะคะ อย่าลืมนะคะท่านคะ
ป .2สีแดงครับป.2 สีแดงชายหญิงหามาด้วย
เรามีนัดกันที่ห้องประชุมร่มโพค่ะ
พี่ๆหามาหามา พร้อมยัง
แล้ว ระวังระวังตอนนี้สีเหลืองนำอยู่
ระวังเกี่ยวระวังเกี่ยวระวังเกี่ยว
สีเขียวสีเขียว เหลืองนำอยู่เขียวตามด้วยเขียวน้ำเงินสีแดงเร็วๆลูกเร็ว
ตอนนี้น้ำเงินมาแล้วน้ำเงินใกล้แซงเขียวแล้ว
เร็ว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 
สู้สู้น้ำเงินมาแรงใกล้แล้วใกล้แล้ว
สีเหลืองแล้วสีเหลืองเร็วเร็วเร็ว
สีเหลือง
ได้แล้ว
สีเขียวและสีน้ำเงิน
ขอเสียง
ตะมองตะมอง
ขอเสียง
อุ้มเลยอุ้มตัวนั้นมาเลย
ขอเสียง
อุ้มมาเลย
มั่นใจมากครับสีเขียวแน่นอนครับเข้าวินรอบนี้คอยดูนะไม่เชื่อครูสีเขียว
โอกาสดีเห็นไหม
สีเขียวครับท่านผู้ชม สีเขียวครับสีเขียวออกตัวมาแล้ว
สีเหลืองตามสีเขียวเร็วเร็วลูก
สีแดงอย่างเดียว สีแดงอย่างเดียวนะบอกก่อน
มีตังเร็ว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 
สีเขียวแรงขึ้นมาสีเขียวแรงขึ้นมามันจะแซงสีเหลืองสีเขียวแรงขึ้นมา
ปัญหาตอนนี้สีเขียวขาไม่ค่อยถึงค่ะครูมง
แรงขึ้นมา สีเขียวครับสีเขียวแรงขึ้นมากำลังจะแซงแล้วครับสีเหลืองต้องหนีสีเหลืองต้องหนีสีเขียวมาแล้วสีเขียวมาแล้ว
สีเขียวมาแล้ว
เร็วสีเหลืองสีเหลืองเร็ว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  ทุกท่านฟังกติกาอย่างนั้นเสียง
ไม่100ไม่มา
โอเค
วันนี้ได้หลายตังค์อ่ะวันนี้
อ้าวครับ เดี๋ยวสีเหลืองผิดนี่
หนูเอ้ย เอาฝ่ายพยาบาลเตรียม
ห้าวจริงๆเลยนะห้าวจริงๆอะไรเกิดเนี่ยห้าวมากเลยสีเหลือง
เอางี้ดีกว่าลองเสริมแจกก่อนดีกว่า
4,000 บาทอยู่ในมือเราเสริม 4,000 บาท
4,000 บาท
อ้าวพร้อม
ระวัง
เชียร์
อันดับหนึ่งใครครับ
ที่หนึ่ง3 คน
ภาพถ่าย
ที่สองรับรางวัลจากเราเสย
เป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับ
อาศัย
พร้อมกับเหรียญรางวัล
นี่สีเหลืองอาศัยผัวเป็นครูพละ รัดขอบในเลย
บอกว่า มีคนขี่ลู่ในสุดด้วยอ่ะ
แม่สีเหลืองนะคะอาศัยว่า
ครับ
รัดวงใน
เส้น มีเส้นในหมวดพละรัดวงในเลย
ไม่เขารู้ กติกาเขารู้กติกาเขารู้
ขอโทษครับกรรมการไม่เห็นจริงๆครับกรรมการไม่เห็นจริงๆ
เอานะลูกเอานะพร้อมระวังไป
ให้กำลังใจได้แต่อย่าช่วยน้องดึง
น้ำเงินน้ำเงินเขียวเขียวเอาคืน
น้ำเงินเอาคืนเขียวน้ำเงินดึงกลับมาดึงกลับมาน้ำเงินเขียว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 น้ำเงิน
เดี๋ยว
เอา
โอ้โหเขียวจะเรียกพักครับ
ไปทางน้ำเงินเอาเขียวดึงน้ำเงินเขียวดึงน้ำเงินน้ำเงินเขียวน้ำเงินเอาเขียวเขียวเขียวเอาน้ำเขียวน้ำเงินน้ำเงินน้ำเขียวเขียวเขียวน้ำเงินน้ำเขียวเขียวเขียว
น้ำเงินดึงขึ้นเขียวดึงมา
ไม่ยอมไม่ยอมเอาเร็วเร็วเอา
ดึงขึ้น
เอาดึง
เขียวดึงมา
เอาดึงดึงดึงเร็ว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 โอ้โหสู้กันใจยิบเลยเร็ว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 ไม่ยอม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 ดูคนสุดท้าย
เรียบร้อย เขียวเป็นฝ่ายชนะ
สีเขียวได้แล้ว ดูคนสุดท้ายก็รู้ดูโนนโนน
ต่อไป
ครูพงเทนมาด้วย
สีเหลืองกับสี แดง สี
เชียร์หน่อยเชียร์หน่อย
อันเลิก เร็วเร็วเร็วสีเหลืองดึงกลับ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 ตั้งหลักให้ได้ดึงกลับดึงกลับดึงกลับเร็วเร็วเร็วสีแดงนำอยู่ดึงกลับลูกอย่าปล่อยอย่าปล่อยอย่าปล่อยดึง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 อย่าปล่อยอย่าปล่อยอย่าปล่อยดึงดึงดึงอย่าท้ออย่าท้อดึงดึงดึงอย่าท้อลูกอย่าท้อดึงกลับดึงกลับให้ได้ดึงกลับให้ได้เร็วดึง
แล้ว
สีแดงสีแดงลงไปหนึ่งลุกขึ้นขึ้นมาสีแดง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  เป็นไปตามข้อสันนิษฐานที่ว่า
ไปแล้วค่ะคุณมองสีเหลืองเขียวเขียวดึงดึงสุดเล็กเอาดึงสูสีเอาเขียวเหลืองเหลืองเหลืองดึงเอาเขียวเขียวจะยอมได้ไงเขียวเขียวดึงดึงเอาดึงดึงดึงเขียวเขียวมะนาวมะนาวเหลืองเหลืองนำเหลืองนำไปแล้วเอาเขียวอยากจะดึงแทงจังเลยเอาเร็วเร็วเขียวเหลือง
ไปแล้วครับ โดนเขาเอาชนะไป
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะตอนนี้อ้าวสีแดงเขียวดึงดึงเอาแดงกลับไปแล้วตอนนี้เขียวดึงดึงดึงแม่สีอัดฉีดหน่อยอัดฉีดหน่อยสีแดงดึง แดงดึงกลับไปแล้วเขียวเอาดึง เอาโต้โต้
สู้สู้อีกนิดนึงอีกนิดนึงแดงสู้สู้แดงสู้สู้ ไปแล้ว ปล่อยไม่บอกข้างหลังเลย น้ำเงินน้ำเงินดึงสองรอบไปเลย
โอ้โห สีน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะ อ้าวอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้ากลับด้านกลับด้าน กลับด้านกลับด้านกลับด้านรอบนี้ถ้าน้ำเงินชนะก็ชนะไปเลยโดยเด็ดขาดนะครับ
เราดูว่าเปลี่ยนทิศแล้วจะได้อยู่หรือเปล่า
เขียวมีโอกาสเขียวมีโอกาส
ยังมีโอกาส
เขียวมีโอกาสเขียวไปแล้วเขียวไปแล้วน้ำเงินเขียว
น้ำเงินเขียว
เขียวน้ำเงินน้ำเงิน
เขียวดึงสู้
ได้แล้วน้ำเงิน
สู้ ได้แล้ว น้ำเงินได้แล้ว